ล่าบอส
สวัสดีครับท่านผู้ดูทุกท่าน วันนี้เรามาเที่ยวที่นี่กันเลยครับ จังหวัดราชบุรี วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว กิน เล่น และนอนที่พักสบายๆแบบนี้กันเลยนะครับ ตามพวกเรามาได้เลย เริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง เราจะมาถึงที่นี่ครับ อุทยานหินเขางู ที่นี่เคยเป็นที่ระเบิดหินเก่านะครับ ตอนนี้ถูกเปลี่ยนมาเป็นสวนสาธารณะให้คนมาเที่ยวชมกันนะครับ มีจุดถ่ายรูปให้เราถ่ายกันเยอะแยะมากมายเลย บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ พักดื่มน้ำกันสักครู่นะครับ แล้วเรามาเดินทางกันต่อเลย ที่นี่เลยครับ Corofield ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Corofield นะครับ เป็น
คาเฟ่มันเป็นเรียกว่าคาเฟ่ไหม
อะไรอ่ะ มันเป็นสวน
อ่ะไม่ใช่
เป็นสวน เป็นคาเฟ่ เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับ ใครที่มาสวนผึ้งก็ตรงนี้เป็นทางผ่านนะ ก็ข้างในก็จะเป็นเหมือนกับร้านอาหาร แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบฟาร์มนะ เป็นฟาร์มแบบเกษตรแนวใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูกันได้เลยนะ ที่นี่มีการปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็เอามาประกอบอาหารให้เราทานกันสดๆเลย Corofield มีลักษณะเหมือนเป็นลานกิจกรรม แล้วก็มีโซนต่างๆ มากมายเลยครับ เรียกได้ว่ามาสนุกกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือโซนคาเฟ่ครับ เขาจะมีผลิตภัณฑ์จากเมลอนนะ ถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เราทานกันบ้างนะ ไปต่อกันที่คาเฟ่สุดน่ารักของราชบุรีกันบ้างนะครับ ร้านนี้เลย Kyoto Shi cafe ร้านนี้ตกแต่งออกมาในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มีจุดให้ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าน่าจะได้กินน้อยกว่าถ่ายรูปครับ ภายในตกแต่งมาในสไตล์มินิมอลนะครับ เรียกได้ว่าได้กลิ่นอายของญี่ปุ่นแบบเต็มๆเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านนี้นะครับ Kyoto Shi cafe นะครับ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะ อย่างแรกเลยที่อร่อยมากๆ นี่เลยครับ เกือบหมดแล้ว ไอศครีมนะ
ยังมีรสชาเขียวด้วย
นอกจากของหวานจะน่ากินแล้วนะครับ ร้านนี้ยังมีของคาวให้เราทานกันด้วยนะครับ มาได้ที่นี่ที่เดียวจบทั้งมื้อเลยครับ เมื่อท้องอิ่มแล้วนะครับ เราไปหาที่นอนกันดีกว่า กับที่นี่เลยครับ ที่พักที่เราจองเอาไว้ Mondara villa & glamping คืนนี้เราจะมานอนกันในเต็นท์กระโจมนะครับ ที่มีวิวแบบนี้เลย ขึ้นวันใหม่นะครับ ไม่รอช้าไปหาที่เที่ยวกันดีกว่า กับที่นี่เลยครับ Scenery Vintage Farm ตอนนี้เราอยู่กันที่ Scenery Farm ใช่ไหม ชื่อว่าอะไรนะ
วินเทจอ่ะ Scenery Vintage Farm
Scenery Vintage Farm นะครับ ก็เป็นลักษณะของฟาร์มนะ ฟาร์มแกะ ฟาร์มม้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้านในก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นนะ ทั้งการให้อาหารแกะให้อาหารแพะ แล้วก็การเล่นเกมแบบยิงปืนปาเป้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีโชว์ด้วย มีโชว์การตัดขนแกะ แล้วก็มีอาหารว่างให้เราทานด้วยนะครับ บัตรเนี่ย ถ้าเกิดว่าแบบเต็ม
max เนี่ย200 บาทไซส์
max 200 นะ
L
200 บาท ก็จะได้ทั้งเล่นเกม ได้ทั้งกิน ได้ทั้งดูโชว์เลยนะครับ ก็เราซื้อมาแล้ว 200 บาท เดี๋ยวดูว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะในนี้นะ ไปครับ ออกเดินทางกันต่อนะครับ รอบนี้ต้องเดินกันจริงๆด้วยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บริเวณเขาทะลุมิตินะครับผมก็เส้นทางเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ทุรกันดารนิดนึงนะครับ เข้ามาก็ทุรกันดารอยู่ตอนนี้เราต้องเดินขึ้นไปในทางนี้นะ นี่นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนนะ แต่เพราะว่าวิวดีมาก ก็ เราไปดูว่าข้างบนเป็นยังไงกันนะครับ ก็แนะนำรองเท้าผ้าใบนะใครจะมาตรงนี้ ไปดูข้างบนเลยว่าเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขาทะลุนะครับ หรือว่าชื่อเต็มว่าเขาทะลุมิตินะครับ เราขึ้นมาถึงตรงจุดชมวิวนะตรงส่วนยอดนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของ ถ้ำ เป็นภูเขาที่ทะลุสองฝั่งแหละครับ ก็ ค่อนข้างสวยเลยนะ แต่ทางขึ้นมาก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องใช้พละกำลังนิดนึงนะสำหรับคนที่มีอายุมากๆ หรือว่าเด็กก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าสำหรับวัยรุ่นขึ้นมาก็ถือว่าคุ้มเลยห้ามพลาดเลยนะ ที่นี่นะครับ ก่อนกลับกรุงเทพเรามาแวะกินของอร่อยๆกันสักหน่อยครับ ที่ร้านนี้เลย Inlaya bar & grill โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านอาหารอินเลยานะครับ บรรยากาศนี่เรียกได้ว่าสุดยอดอะ สวยมากตั้งแต่ขับรถเข้ามาก็คือ อยากนั่งแล้วครับ สวยจริงๆเป็นลักษณะของทะเลสาบ แล้วก็ มีเรือใบนะ อยู่ตรงกลางนี้เป็น signature ของร้านนี้เลยครับเรือใบเนี่ยนะ แล้วก็มีเกาะอยู่ตรงกลางด้วยนะ แต่ตอนนี้ร้อนมากเลย แต่ว่าอาจจะพาไปเดินชมตรงกลางนะครับผม เดี๋ยวเรากินอาหารกันก่อนว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวราชบุรีนะครับ ก็สามารถมาตามเราได้เลยนะ รับรองสนุกแน่นอนครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่น่าหันมาเลย
4 อันค่ะ